สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่มุกอีกแล้วนะคะ ในช่อง Mookie Moon Girl ค่ะ เห็นใส่หมวก งงงง ใส่ทำไมในห้อง อารมณ์คนอยากเที่ยวอะเนาะ คนอยากเที่ยวได้ใส่หมวก ได้แต่งตัวสวยๆนะคะ แต่ตอนนี้อัดคลิปอยู่ในห้องกันค่ะนะคะ อ่ะ วันนี้จะเป็น Pick a Deck นะคะ Daily Feelings and Words from your beloved one ความรักความรู้สึกจากเขาถึงคุณวันนี้นะคะ มีไพ่ให้เลือก 3 กองเช่นเคย เดี๋ยวจะขึ้นรูปกองไพ่ให้ทุกคนได้เลือก ทำใจให้สบายนะคะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องกดดัน ไม่ต้องใช้ตรรกะและเหตุผลใดทั้งสิ้นนะคะ ก่อนจะเลือกจะพอสก่อนก็ได้ เลือกกันได้แล้วใช่ไหมคะ และเดี๋ยวเรามาดูคำตอบ โดยเช็คไปที่ time stamp ที่พี่มุกจะทำไว้ให้ตรงช่อง description box แล้วก็ช่องคอมเมนต์ที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ มาดูคำตอบกันค่ะ ใครที่เลือกกองที่ 1 บ้างคะ อันนี้เนาะเป็นลูกเต๋ารูปเบบี้นะคะ เด็กน้อยนั่นเองเอามาดูนะคะ ความรักความรู้สึกนะคะ จากเขาถึงคุณวันนี้เป็นยังไงบ้าง Out trick or treating we are here ฉันอยู่ตรงนี้ <laughs> คืออย่างนี้ค่ะ เราอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เขาไปไหนเนี่ย เขาทำอะไรเนาะ ลับลับล่อล่อๆนะคะ ไม่สนใจไม่อะไรกับฉันหรือเปล่า ไม่หรอกค่ะ เขาจะแฝงตัวอยู่นะคะ เงียบๆ อยู่ในที่ของเขานะคะ แต่ประมาณว่าฉันก็ไม่ได้ไปไหน ฉันก็อยู่ตรงนี้แหละนะคะ ฉันมองเธออยู่นะคะ เพราะอะไร เพราะเขาอาจจะกลัวแบบว่าเราจะแอบไปทำอะไร ลับลับหล่อหล่อหลบหลบซ่อนๆนะคะ โดยที่เขาไม่รู้ก็ได้นะคะ Inner wounds I'm working on myself I am trying my best นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่มีปมหรือบาดแผลบางอย่างนะคะที่อยู่ในใจเนาะ ตอนนี้เขาอาจจะจัดการกับตัวเองอยู่นะคะ เขากำลังพยายามอย่างดีที่สุดเลยนะ อาจจะเป็นบาดแผลเช่น จากการเลี้ยงดูนะคะ จากความสัมพันธ์เดิมๆนะคะ ความบาดเจ็บที่เขาเคยเจอแล้วบางทีมันอาจจะเป็นอะไรนะสิ่งที่มันกระทบนะคะ กับเขาในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ซึ่งเขาเองก็รู้ตัว และเขาพยายามจัดการกับตัวเองอย่างดีที่สุดนะคะ Journey by moonlight believe in magic นะ เชื่อปาฏิหาริย์ก็มา <laughs> มูด้วยเปล่าเนี่ย เพิ่งลงคลิปไปนะคะมู เขายังคงมีความเชื่อนะคะ ในความสัมพันธ์นี้และเขาก็เชื่อว่า โอเค ต่อให้วันนี้มันอาจจะมีอะไรที่แบบว่าสะดุดไปบ้างนะคะ ระหว่างเราสองคนเนี่ย แต่เขาก็ยังเชื่อในปาฏิหาริย์นะคะ สิ่งที่แบบว่าถ้าคิดดีมันจะต้องมีอะไรดีๆที่เกิดขึ้นนะคะ Journey มันก็มีคำว่า journey ที่เป็น keyword เหมือนกันนะ ที่รู้สึกได้ เช่น ระยะทางที่ไกลกัน หรือการที่ไกลกันในเรื่องของความรู้สึกเนี่ย เขาเองก็ยังอยากที่จะเดินทางเข้ามาหา ยังอยากจะเดินทางไปด้วยกันในความสัมพันธ์นะคะ กลางค่ำกลางคืนคงไม่นอน ดูดวงจันทร์แล้วก็เพ้อนะคะ เฝ้ามองพระจันทร์และอาจจะมีการส่งความรู้สึกดีๆ คิดถึงให้ เขาอยากจะบอกอะไรจ๊ะ There are still so many unsaid things between us เขาบอกว่ามีอะไรหลายอย่างมากมายนะคะ ระหว่างเราที่เราไม่ได้พูดกันเนาะ เราไม่ได้พูดกันเขาก็เลยไปพูดกับพระจันทร์ แล้วก็ส่งความคิดถึงไปให้นะคะเขาอยากพูดแหละเขาเองก็รู้แหละ ว่ามีอะไรหลายอย่างที่เขาไม่ได้พูดเนาะ เขารู้สึกยังไงอีก The gift of connection เนี่ยค่ะความสัมพันธ์เนี้ยนะคะสายใยที่เชื่อมโยงเนี่ยเขามองว่ามันเป็นสิ่งที่พิเศษนะคะมันอาจจะเป็นเหมือนของขวัญดีๆ ที่อะไรก็ไม่รู้ที่ส่งมาให้เขานะคะเหมือนกันหรือแม้กระทั่งตัวเราเนี่ยแหละเป็นสิ่งดีนะคะ เป็นเหมือนของขวัญที่ส่งมาถึงมือเขา และเขาก็ยังเชื่อนะในสายใยที่มันมีความพิเศษนี้มันมีคำว่า gift นะคะเกิดขึ้นมีความรู้สึกอาจจะอยากส่งมอบอะไรดีๆ ที่อยู่ในมือค่ะ ให้เหมือนกันนะคะอาจจะเป็น gift เป็นของขวัญความรู้สึกอะไรก็ได้เนาะ Seasons change but my love for you never dies นะคะเขาบอกว่าถึงแม้ฤดูกาลจะผันเปลี่ยนเวียนไป แต่ความรัก ความรู้สึกดีที่เขามีให้ มันไม่ได้ตายไปเลยนะคะ ยังคงมีอยู่ในใจเนาะ ว้าว เขารู้สึกยังไงอีก Family <laughs> อยากจะสร้างครอบครัวด้วย หรือไม่ถ้าว่าไม่ใช่ ถ้าอาจจะเป็นเพิ่งเริ่มต้นก็อาจจะแบบว่า อยากจะสร้างความสัมพันธ์ให้มันมั่นคงนะคะ ให้คนในครอบครัว หรือคนรอบข้างเนี่ยยอมรับนะคะ อยากจะเข้าตัวตนของเรา อยากจะเข้าไปสู่กลุ่มคนหรือกลุ่มสังคมหรือแม้กระทั่งครอบครัวของเราด้วยนะคะ บางกรณีนะย้ำอาจจะมีfactor เรื่องของครอบครัวค่ะ ไม่ว่าของเขาหรือของเราเนี่ยที่อาจจะเป็นสิ่งที่อาจจะเป็นความยากบางอย่างในความสัมพันธ์นะ ที่เขาอาจจะต้องเป็นบททดสอบเหมือนกันนะคะ You affect my life significantly. เขามีใจให้เรามากมายค่ะ แล้วมันก็มีผลต่อใจผลต่อการใช้ชีวิตของเขาเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่พิเศษ เป็นคนที่ยังอยู่ในใจเนาะมีอะไรที่เขาอยากจะบอกหรือรู้สึกอีกบ้างคะ ขอทอยลูกเต๋าหน่อย ขอสองลูกค่ะ อู้ <laughs> อู้หน้ากากมา ตอนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่แบบไม่แสดงออกจากใจที่แท้ทรู ไม่แสดงความรู้สึกจากใจ ปิดบังซ่อนเร้นนะคะ เหมือนใส่หน้ากากอะแต่ถามว่าไม่จริงใจไหม อาจจะเป็นคำที่ว่าไม่จริงใจกับความรู้สึกตัวเองเนาะ แล้วมีอารมณ์เหมือนกันนะที่เขารู้สึกว่าเรามีอะไรซ่อนหรือเปล่า ภายใต้หน้ากากเรามีอะไรปกปิดซ่อนเร้นเขาไว้หรือเปล่าคะ อีกลูกหนึ่งคืออะไร เรือค่ะ นะคะ boat หมายถึงอะไรการเดินทาง ใครบางคนอาจจะต้องแบบไกลกันทางความรู้สึกหรือระยะทางเนาะเขาอาจจะอยากที่แบบว่า ข้ามน้ำข้ามทะเล ข้ามอำเภอ ข้ามจังหวัด ข้ามประเทศมาหาแล้วแหละค่ะ เพื่อที่ว่าให้เราสองคนเนี่ยเดินทางไปด้วยกันได้นะคะอ่ะและสำหรับคนที่เลือกกองนี้ไพ่เขาอยากจะแนะนำอะไรคะ Cross something off the list นะคะ Pay a bill, repair something, take out the trash, do house chores, prepare meals for week เขาบอกว่าอาจจะต้องมีการที่แบบว่า list ในสิ่งที่เราจะต้องทำอะค่ะแล้วพยายามที่ติ๊กติ๊กติ๊กนะคะ ว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราทำอะไรไปแล้วบ้าง เช่นนะคะ วันเนี้ยตอนเนี้ยจ่ายค่าโทรศัพท์หรือยังจ่ายค่าบิลต่างๆหรือยังหรือการที่ซ่อมแซมของใช้ในบ้านนะคะ การออกไปเทขยะนะคะทำงานบ้านนะคะ หรือเตรียมอาหารให้กับตัวเองเนาะคือมันเป็นการวางแผนชีวิตนะคะ อีกนัยหนึ่ง เวลาที่เราจัดการตัวเองแบบนี้เราจะได้เห็นว่า เอ๊ะ สิ่งใดที่เราควรเก็บไว้ สิ่งใดที่เราควรตัดทิ้งนะคะ เป็นการจัดระเบียบชีวิตแบบแผน แล้วก็เป็นการฝึกในการที่รู้จักตัดบางสิ่งที่อาจจะไม่ได้มีประโยชน์กับเราแล้วด้วย เช่นกันนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการเข้ามารับชมและรับฟังเนาะ ใช่ไม่ใช่ ชอบไม่ชอบยังไง ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องกดดัน ถือว่ามารับพลังงานดีๆกันไปเนาะ และถ้าเกิดได้อะไรจากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ใครที่เลือกกล่องที่2บ้างคะ นี่กล่องของขวัญเนาะ เอามาดูสิคะว่า Daily Feelings and Words นะคะ from your beloved one ความรักความรู้สึกจากเขาถึงคุณวันนี้เป็นไงบ้าง Fairy of the Divine Hand นะคะ คือตอนเนี้ยจริงๆเขาอาจจะเป็นคนที่ คือปล่อยใจตามใจตัวเองมากเกินไปในบางครั้งเนาะนะคะ หรือเป็นคนที่อาจจะลุ่มหลงมัวเมาอะไรได้ง่ายนะคะ แล้วมันทำให้ บางทีชีวิตเขาอาจจะมีการบิดเบี้ยวนะคะ หรือมุมมองความคิดนะมันผิดเพี้ยนไป แต่ตอนนี้มันอาจจะแบบว่า กำลังนะคะกำลังจัดวางตัวเองสมัย กำลังปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดสมัย คือก่อนหน้านี้เขาอาจจะรู้สึกแบบ มองความสัมพันธ์ระหว่าง เรากับเขาเนี่ย เป็นแบบเป็นมุมมองแบบ บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเพี้ยนเพี้ยนไปเหมือนกันนะคะ คือ ทั้งที่เราอาจจะพยายามทำดีให้เขา แต่เขาอาจจะแบบว่า อาจจะมีมองที่แบบว่า เอ๊ะ มันไม่ใช่สิ มันไม่ควรสิ อะไรเงี้ย มันมีการต่อต้านจากเขาเบาๆอะนะคะ ทีนี้เขาก็เลยอาจจะแบบ ลองจัดการ ปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดสมัยนะคะ สิ่งที่อาจจะบิดเบี้ยวอะ ที่มีผลต่อความคิดเขานะอาจจะเป็นคนรอบข้างด้วยนะคะ ตอนนี้เหมือนเขาอาจจะแบบพยายามจัดการนะคะ เคลียร์ตัวเองพิจารณานะคะ ให้เห็นอย่างถ่องแท้ถึงความสัมพันธ์นี้ เคลียร์ตัวเองค่ะ เพราะเขาบอกว่า clearing the air I wish we could talk about everything ตอนนี้เขากำลังพยายามจัดการอารมณ์จัดการใจก่อนนะคะ ถามตัวเองว่าจริงๆเขาต้องการอะไรกันแน่นะคะ เพราะว่าเขาหวังว่าเราจะได้มีโอกาสได้คุยนะคะ กับทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจจะเคยนะคะ ติดค้างข้างในใจเนาะ เคลียร์ให้หมดนะคะ Fog in go slow take time นี่ไง เมฆหมอกก็มาค่ะ ถ้าถามว่าเขายังอยากจะขับเคลื่อนความสัมพันธ์ไหม ก็มองว่ามีนะ แต่เหมือนเขาแบบว่า ด้วยความที่มันมีหมอกอะค่ะ มันจะไปแบบเร็วไม่ได้เนาะเขาเหมือนแบบอยากที่จะค่อยๆ เคลื่อนตัวเข้ามาหาเรา หรือแม้กระทั่ง ค่อยๆ ขับเคลื่อนไปในความสัมพันธ์เนี่ยไปอย่างช้าๆนะคะ เพราะหลายสิ่งหลายอย่างเขาก็อาจจะยังไม่ชัดเจนหรือกระจ่างใจมากนะ แต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ เขาบอกว่า you are never far from my mind เราไม่เคยไกลจากใจหรือความรู้สึกเขาเลยนะคะ ยังคงอยู่ ถึงเขาจะงงบ้าง ถึงเขาอาจจะมีภาพความคิดที่บิดเบี้ยวบ้าง ในบางครั้ง แต่ ในใจน่ะ เราไม่เคยไกล Watch and listen carefully ตอนนี้เขาอาจจะมานั่งดูใจตัวเอง หรือฟังเสียงในใจของตัวเองอยู่ ว่าจริงๆอะค่ะ อะไรกันแน่นะที่เขาต้องการในความสัมพันธ์นี้นะคะเราเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาจริงหรือเปล่านะคะ มันมีการพิจารณาตัวเอง และในขณะเดียวกันมันมีคำว่า watch and listen เขาอาจจะมีการเฝ้ามองนะคะ เฝ้ามองเราอยู่อย่างระแวดระวัง ระมัดระวังด้วยนะ แอบอยากได้ยินเสียง อยากฟังเสียง อีกครั้งด้วยมั้งคะ หรือถ้าไม่ได้ยินเสียงกันนานแล้วก็แบบว่า อาจจะมีการดูผ่านสื่อโซเชียลอะค่ะ ว่ามีรูปเราหรืออะไรที่เคลื่อนไหวที่มีเสียงของเราหรือเปล่า จริง นี่ไงมากับไอ้นี่เลย Hook, line and sinker. I pretend to not care but I am obsessed with you เนี่ยค่ะ เขาน่าจะเฝ้ามองผ่านโซเชียลมีเดียนะคะ obsessed ด้วยนะ หมกมุ่นนะคะดำดิ่งกับการที่เกาะติดชีวิตเซเลบ worrying แต่เขาก็ยังกังวลค่ะ งงงยังมีความวิตกกังวลในใจว่า เอ๊ะ เขาควรจะทำยังไงดีนี่ ทำยังไงดีนะ กับเรื่องราวในความสัมพันธ์นี้เนาะ ดีนี่ <laughs> นี่ I'm still haunted by my actions เขายังหลอนค่ะ ถ้าเขาเคยไม่น่ารักกับเราในอดีต ก็คงหลอนในสิ่งที่ตัวเองทำกับเราไว้ หรือถ้าอาจจะหลอนในสิ่งที่เคยเจอใน part ความสัมพันธ์ของเขาที่ไม่เกี่ยวกับเราอะนะ ก็ยังคงหลอกหลอนใจเขาอยู่นะคะ ฉะนั้นมันจึงต้องมีการที่รู้สึกว่าขอเคลียร์ใจเคลียร์อารมณ์ตัวเองให้ได้ก่อน งงตั้งแต่ใบแรก แล้วมาดูสิคะว่าเขามีอะไรเนาะที่รู้สึกและอยากจะบอกเพิ่มเติมไหมคะ ขอลูกเต๋าสองลูกค่ะ ติ๊กถูกด้วย <laughs> ถูกต้องนะครับ เขาบอกว่าจริงๆนะอะไรที่มันเกิดขึ้นน่ะมันไม่ได้ผิดที่เราหรอก มันอาจจะเป็นที่ตัวเขาเอง เราอะเป็นคนที่ถูก หรือไม่ว่าเราจะทำอะไรอะก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องเสมอสำหรับเขา แต่ก็นั่นแหละ มันมีคำว่า เขายังรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ใช่นะ เป็นคนที่ถูกตา ถูกต้อง และถูกใจนะคะ และเขาเองก็ยังอยากที่จะกลับมาเป็นคนที่ทำอะไรที่ถูกที่ควรเหมือนกันนะคะ มีรถมาแล้ว <laughs> รถนะคะ อาจที่จะอยากเดินทางมาหาค่ะนะคะ หรืออีกในหนึ่งเขาก็เองก็อยากจะขับเคลื่อนนะคะ ไปในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไปด้วยกันนะคะ และสำหรับคนที่เลือกกองนี้ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคะ ตอนนี้ relax ค่ะเนาะ Visit your favorite spot to relax นะคะ ไปที่ที่เราชอบ ไปสถานที่ที่เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะ เติมความสุขให้กับชีวิตตัวเองก่อนเนาะนะคะ บางทีช่วงนี้อาจจะแบบ ด้วยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเนาะอาจจะเครียดอาจจะต้องนะคะผ่อนคลายตัวเองไปที่ที่เราแบบรู้สึกสบายใจที่ได้อยู่นะคะโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับการเข้ามารับชมและรับฟังนะคะใช่ไม่ใช่ชอบไม่ชอบยังไงทิ้งไว้ตรงนี้นะคะไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องกดดันอะไรทั้งสิ้นเนาะนะคะถือว่ามารับพลังงานดีๆไปกันละกันนะคะและถ้าเกิดได้อะไรจากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ ใครที่เลือกกองที่3บ้างคะ ลูกเต๋าลูกนี้เนาะนะคะเป็น Diamond เพชร <laughs> นั่นเองนะคะเอามาดูสิคะว่า daily feelings and words นะคะ from your beloved one ความรักความรู้สึกจากเขาถึงเราวันนี้เป็นยังไงบ้าง I am Kali from death come rebirth เขาอยากจะตายแล้วเกิดใหม่ ไม่ใช่ คืออย่างนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะแบบ ดูมันไร้ซึ่งชีวิตชีวาไปแล้ว หรือมันกึ่งกึ่งจะจบไปแล้วเนี่ยค่ะ เขาอยากที่จะมา เริ่มใหม่ เกิดใหม่ในความสัมพันธ์อีกครั้งนะคะ แต่ มันมีคำว่าอะไรรู้ไหมนะคะ กาลีเนาะพระแม่กาลีเนาะจะเป็นปางปางหนึ่งของพระแม่อุมาใช่ไหมคะที่อาจจะเป็นปางที่ดุร้ายอะไรเงี้ยแต่จริงๆนะคะ จริงๆท่านใจดีนะเอาจริงๆแล้วนะคะคือเงี้ยในฟีลของความรู้สึกเขาคือก็แต่อย่าดุร้ายกับฉันนักเลยอย่าโหดกับฉันนักเลยอย่าเพิ่งตัดสินฉันเลยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ จริงๆพระแม่ใจดีมากนะ นะคะเคยไปขอพรท่านด้วยแหละที่วัดแขก อ่ะ แล้วเขาอยากจะบอกอะไรกับเรา Even beautiful things can bloom out of the darkness. Blooming เขาอยากที่จะให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันผลิดอก เบ่งบาน สวยงามอีกครั้งนะคะเขาเชื่อว่านะคะ สิ่งที่สวยงามอะยังไงอะ มันก็ยังสามารถนะคะ เบ่งบานได้นะคะ แม้กระทั่งในที่มืดๆนะคะก็ตาม ถึงแม้ที่มืดๆอะดอกไม้ก็ยังเบ่งบานได้นะคะ หรือสถานการณ์ที่มันดูอาจจะเหมือนจะยากอะ แต่มันก็อาจจะมีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นได้ เขาโลกสวย โลกสวยมากนะคะ Infinite abundance abundance is pouring into your life เขามองว่าเราเป็นความสุขนะคะ ความสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง เป็นสิ่งดีๆอะค่ะที่เข้ามาสู่ชีวิตเขานะคะ และเขาก็คิดว่าถ้าได้อยู่กับเราเนี่ยเขาคงจะมีความสุขอย่างที่แบบว่า ไม่มีที่สิ้นสุด แต่ตอนนี้มันมีคำว่า abundance ไงเขาอาจจะเพื่อที่จะได้มีวันที่เป็นสุขกันเนี่ยเขาอาจจะมุมานะในการสร้างงานสร้างเงินสร้างอาชีพนะคะหาเงินตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตด้วยเนี่ย เพื่อที่จะได้มีความสุขสมหวังร่วมกับเรา เคยไปบอกเขาหรือเปล่าคะว่าขอสินสอด10 ล้าน เขาถึงบ้างานบ้าเงินขนาดนี้เพราะมาพร้อมคำพูดใบนี้เลยจ้า I am working towards a better future เขาพยายามสร้างงานสร้างเงินสร้างอาชีพนะคะ เพื่ออนาคตที่ดีในวันข้างหน้าเนาะนะคะ เพื่อที่จะทำความสัมพันธ์นี้ให้มันดีขึ้น นะคะ ในวันข้างหน้า เคยไปบอกเขาว่าต้องมีสินสอด10 ล้านด้วย เขาถึงมุมานะขนาดเนี้ย อ่ะเขารู้สึกยังไงอีก past lives นะคะ เขารู้สึกว่า ตอนที่เจอกันครั้งแรกอ่ะ มันอาจจะเป็นความรู้สึกแบบ เหมือนคนคุ้นใจ เหมือนคนคุ้นชิน เหมือนเคยเจอกันมาก่อน ในสมัยก่อนหรือแม้กระทั่ง past life ที่แปลว่าอาจจะเป็น ช่วงชีวิตช่วงก่อนหรืออาจจะชาติก่อนอะไรเงี้ยที่เขารู้สึกนะ มันไม่ใช่การเจอกันครั้งแรกมันเหมือนการที่เวียนกลับมาแล้วมันมีความคุ้นชินในใจอะค่ะ นะคะ และ เขาก็เฝ้ารอนะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้ไกลกัน หรือยังไม่ได้ใกล้กันเนี่ย เฝ้ารอที่จะได้เวียนกลับเข้ามาหาเราอีกครั้ง ในบางเคสที่ไกลกันนะเนาะ แต่บางเคสที่แบบว่าอยู่กันโอเคใกล้กันเนี่ยก็ เขาก็รู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้เพิ่งเจอกันเคยเจอกันมาก่อนแล้วนะคะ มีใครบางคนที่ห่างเหินไปอยากจะกลับมาค่ะ อยากจะกลับมานะคะ เป็นอดีตที่อยากจะกลับมาหาด้วยบางกรณี เขาอยากจะบอกอะไรอีกจ๊ะ Promise I promise to come back for you เขาสัญญาว่าเขาจะกลับมาหาเราค่ะ พร้อมแหวนสองวง หนึ่งวงให้เราหนึ่งวงให้เขา แหวนคู่แหวนคู่ มิน่าล่ะคะ ถึงมี infinite abundance แล้วก็ ทำงานเพื่ออนาคตที่ดีในวันข้างหน้าเห็นปะ เออจะซื้อแหวนนั่นเอง ไม่บอก คนที่เลือกกองนี้บอกก็บอกสิจ้าจะรอ อ่ะแล้วเขารู้สึกยังไงอีก perseverance ตอนนี้ค่ะเขายังมีความเพียรนะคะก็อาจจะอยู่ในช่วงที่เขาแบบ มุมานะนะคะเพียรพยายามกับการใช้ชีวิตนะคะต่อให้จะต้องสะเทือนบ้างแต่เขาก็ไม่ย่อท้อนะคะต่อให้พัดลมจะพัดใส่ขนจะร่วงแล้วเนี่ยเขาก็ยังยืนหยัดมั่นคงทนทานนะคะอดทน นะคะเฝ้ารอนะคะมุมานะกับสิ่งที่เขาทำอยู่และเขาเองก็ยังไม่ได้ยอมแพ้กับเรื่องราวของความสัมพันธ์นี้นะคะเหมือนกันเนาะนะคะ แล้วเขาอยากจะบอกอะไรอีกจ๊ะ Am I good enough for you แน่ทำมาขนาดนี้ยัง ไม่มั่นใจในตัวเองอีกฮะ เขาบอกว่าเขาดีพอสำหรับเราไหมอะ เขาเป็นคนที่ขาดความเชื่อมั่นน่ะ มองตัวเองในด้านลบประเมินตัวเองในแบบเวลที่แบบ น้อยจังดูสิมีคำถามด้วย เขาดีพอสำหรับเราหรือยัง ตอบเขาไปสิคะ อ่ะขอลูกเต๋าสองลูกค่ะ เขารู้สึกแล้วเขาอยากจะบอกอะไรอีกหรือเปล่าคะ ตอนนี้ค่ะนะคะเขาอาจจะอยู่ในช่วงที่แบบว่า อยากจะพูดเหมือนกันนะคะอันนี้ปิดปากแต่พูดไม่ได้ คืออาจจะเก็บ คืออาจจะมีอะไรที่อยากจะพูดมากมายแต่จำที่จะต้องแบบปิดไว้ก่อนยังไม่พร้อมที่จะพูดหรือสื่อสารนะคะมีการที่ยังแบบ กลัวที่จะสื่อสารหรือแบบอาจจะระวัง นะคะระวังในการทุกๆคำพูดก่อนเช่นถ้าเกิดว่าเปิดปากไปเนี่ยถ้าพูดแล้วทำไม่ได้เนี่ยนะคะก็อาจจะมีประเด็นอีกก็เลยแบบอาจจะเลือกที่แบบขอปิดปากก่อน มีการปิดปากเกิดขึ้นปิดปาก แต่ มันมีนี่ด้วยไง เขาไม่อยากกินข้าวคนเดียวแล้วค่ะถ้าบางกรณีที่แบบว่า อยู่โสดๆโดดๆเดียวๆ เขาอยากจะชวนเราไปกินข้าวดูหนัง ฟังเพลงดินเนอร์นะคะใต้แสงเทียนแสงจันทร์อะไรก็ว่าไปเนาะนะคะจานมาส้อมมีอยากจะจิ้มแล้วเนี่ย <laughs> อยากจะจิ้มเรากินเป็นติ่มซำแล้วเนี่ยดูสิ นะคะแต่ไม่พูดแล้วค่ะปิดปากอยู่ เนาะอ่ะแล้วมาดูสิคะว่าสำหรับคนที่เลือกกองนี้ ไพ่เขาอยากจะแนะนำอะไรคะ Future Me Reflection ค่ะ นะคะเขาบอกว่าให้วางแผนอนาคตของตัวเองให้เห็นภาพนะว่า10 ปี 20 ปีข้างหน้าเราจะอยู่ในจุดไหนเราจะทำอะไรยังไงนะคะ เห็นภาพที่ชัดเจนแล้วลงมือวางแผนซะทำวันนี้ให้มันดีเพื่อภาพ อนาคตที่ดีในวันข้างหน้านะคะสร้างอนาคตที่ดีโดยเริ่มต้นที่ปัจจุบันที่ทำให้มันดีที่สุดเนาะโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับการเข้ามารับชมรับฟังนะคะใช่ไม่ใช่ชอบไม่ชอบยังไง ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องกดดันใดๆทั้งสิ้นเนาะถือว่ามารับพลังงานดีๆกันไปกันละกันนะคะแล้วถ้าเกิดได้อะไรจากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับทุก Subscribe Like Share และก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันมากๆแล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ